ปิดตาด้วยเหรอคะ ปิดตาค่ะต้องปิดตาค่ะ
ปิดตาครับ
พี่ครับ
กระเป๋าไม่ใช่ค่ะเอามาก่อน
ปิดตาทุกคนหรือม้าอย่างเดียว ม้าก่อน
ไม่ไม่ค่ะเฉพาะสิบสองท่านเนี่ยค่ะ
สิบสองท่านที่จะเล่นเกมแรก
ใครก็ได้ค่ะมาเลยค่ะตอนนี้อ่ะ
ปิดตาครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่แบ่งทีมหรอคนละช่องค่ะเดี๋ยวพี่จะจะบอกนะคะ
สิบสองคนแรกปิดตาครับอ่า
หลังจากที่กลุ่มแรกเสร็จแล้วนะคะ เข้าไปในช่องตรงนั้นแล้วเนี่ยสามารถเปิดตาออกได้และรีบวิ่งออกมานะคะ จับมือกับกลุ่มที่สองให้กลุ่มที่สองนี่เข้าค่ะนี่นะคะ เชิญเลย ปิดตาเลยนะคะมาเลย
อ่าสิบสองท่านแรกมานะครับปิดตาตรงนี้อ่าโอเค ปิดตานี้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ สิบสองมาได้เลยค่ะ เจ๊สิบสองค่ะ
สิบสองแรก
เดินหน้าเป่าอะไรอ่ะ
ฮะ
เดินหน้าเป่าอะไร
ก็ก็นี่แหละปิด
กลุ่มนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลุ่มนี้ไปก่อน
ปิดปิดปิดดีกว่านะ
หนึ่งสองสามแล้วถอยหลังอ่ะต้น
ไม่มีถอยหลัง
ไม่มีเหรอ
เอาไม้ไปก่อน
อย่าลืมครับซ้ายอะไรสองที
สอง
ขวาสามเอาปิดปิดปิดเดินตรงไปแล้วกันแล้วก็ปิดยาวหยุด นะครับ
ตัวอย่างตัวอย่าง
เอายังครับ
อันนี้ยังไม่ครบสิบสองเดี๋ยวมาคนหนึ่งค่ะงั้นคนหนึ่งค่ะ
ครบสิบสองยังอ่ะ
หนึ่งสองสามไม่เป็นไร eleven doesn't matter Yeah, let's start.
เอายังครับ เดินไหมครับ
ค่ะเร็ว
ปิดปิดปิดไปเรื่อยปิดปิดปิด
แป๊บนึงครับมันยังไม่ครบ
เฮ้ยโอ้โหกลุ่มนั้นเข้าข้อแล้วกลุ่มนู้นก็เข้าข้อไปเสร็จแล้วนะ
เร็วพี่เร็ว
อ่ะทีมที่สองเตรียมนะครับ
หน้าค่ะเพนค่ะ
มันเร็วกว่ามันเร็วกว่า
<laughs>
คอกไหนวะของเราอ๋อคอกนี้ เดินอ้อมมา อ่ามาตั้งต้นตรงนี้เลื่อนมาตั้งต้นตรงนี้อ่า โอเคกินแดนหน่อย อ่าเลื่อนมาก่อนเลื่อนมาก่อน